อย
สวัสดีครับผมดาบแรกเกียรติชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
อยู่ที่กำแพงเพชรที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ที่เดียว เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
สูงเท่าไหร่
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
58
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยมันครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับ เพชรพัชระเคยต่อยเขายัง
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
เคยชนะเขามาวันนั้นต่อยกันที่นี่เลย
ที่นี่ครับ
ชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดเบียด
อ๋อเบียดกันวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
123ครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ให้เขามาแก้มือเลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้ฉีกคู่เลยนะ แล้วเขามวยสไตล์เลยนะ
มวยบู๊เหมือนกัน
วันนี้เจอกันใหม่คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม ไม่มั่นใจเลย
มั่นใจ
อย่าประมาทเนาะแล้วเมื่อกี้สอบหนักยัง123เกินอยู่
จุดหกครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาย้ำชัยนะเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
23
คนจังหวัด
ต่างครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยครับครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีไปครับ